มาดูดิ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับน้องออมเล็ตแล้วก็น้องเฌอเบ็ทนะครับ
ค่ะ
วันนี้ทำอะไรกันเนี่ย
ไปสิ
ระบายสีเหรอโอ้โหแต่งตัวกันน่ารักเลย ไหนระบายสีอะไรกันคะ
ไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเสาร์เหรอโอ้โหนี่ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยออมเล็ตรู้ไหม คอยาวๆเนี่ย
ไม่รู้แต่พ่อเอ็มเคยบอกว่าแลคตโนโซโลโซโลโซโลโซตอรัส
ว้ายแลคตโนตโนโนโนซอรัสอะไรเนี่ย <laughs> น้องเฌอเบ็ทรู้ไหม รู้ชื่ออะไรคะ
จะอยู่
ออมเล็ตนึกว่าไดโนเสาร์คอยาว
อ๋อเรียกเป็นภาษาไทยก็คือที่เรารู้จักไดโนเสาร์คอยาวใช่ไหม มันชื่อว่าเอาจะเฉลยนะ
โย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 
เงี้ยว <laughs> ชื่ออะไรนะน้องเฌอเบ็ท มันชื่อว่า ซอรัส <laughs> เอาก็มั่วเหรอ โอ้ นี่นะครับโอ้โหน้องออมเล็ตระบายสีสวยมากเลยครับผมสีฟ้า โอ้โหวันนี้แต่งชุดอะไรกันเนี่ยใครซื้อให้เนี่ย
จะแบบสวยไหมเขาจะแบบสวยไหมู
ที่แม่อ
สวยมากเลยค่ะ
เขาจะแบบสวยไหม
โอ้โหน้องหนูก็สวยค่ะแต่งชุดอะไรเชอรี่เหรอโอ้โหน่ารักมากเลย
เอ้ยเอาโอเดี๋ยวออมเล็ตไปเอาที่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทวาดรูปมา
วาดรูปมีวาดรูปอีกด้วยเองด้วยเหรอโอ้โหไหนไปเอามาให้เอาดูสิโอ้โห นี่นะครับผมเด็กๆก็ ทำกิจกรรมกันยามเช้าในวันหยุดนะครับว่าระบายสีวาดรูปกันนะครับ นี่ครับผมก็เป็นชุดอุปกรณ์นะครับผมระบายสีของเด็กๆนะครับผมโอ้โหหลากหลายมากเลยนะครับไหนพี่ออมเล็ตอันนี้เหรอที่วาดรูปเองอะ
อันนี้ออมเล็ตวาดรูปเอง
ไหนให้เอาดูสิ
ลอยกระทง
โอ้โหนี่อ๋อตั้งแต่ลอยกระทงแล้วใช่ไหม นี่นะครับกระทงของออมเล็ตนะครับ มีอะไรอีกไหนโอ้ยนี่อะไรคุ้นๆจังเลย
แอนตี้แอน
แอนตี้แอนละโหยเอาหิวเลยนะเนี่ยโอ้โห
ให้เฌอเบ็ทแต่ออมเล็ตวาดรูปให้เฌอเบ็ทแต่เฌอเบ็ทระบายสี
ระบายสีแล้วไหนครับนะใช่ไหมดาวขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้
นี่นะครับผมก็เป็นผลงานของเด็กๆนะครับอันนี้ก็คือพี่ออมเล็ตวาดให้น้องเฌอเบ็ทนะครับแล้วใครระบายสีคะ หนูน้อยเฌอเบ็ทใช่ไหมคะ
ใช่
มีหน้าอื่นด้วยนะ
มีหลายหน้าด้วยแล้วโอ้โห
เฌอเบ็ทระบายแค่หน้าสองหน้า
อุ้ยนี่อะไรอะคุ้นๆจังเลย
โพนี่
โพนี่ร้องยังไง นี่กรอบๆหรือเปล่า
Run for me, run for me.
โอ้ร้องเพลงเลยเหรอร้องเพลงให้โอฟังหน่อยได้ไหม <laughs> น้องเฌอเบ็ทเขาก็เขินนะครับผม นี่นะครับผมม้าโพนี่นะครับผลงานชัดๆของน้องเฌอเบ็ทนะครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับ
เพราะ อาโอ แม่อูสอนว่าถ้าจะระบายสีสวยๆต้องระบายแค่แนวเดียวแค่ก็ต้องแนวตรง
อ๋อไปทางเดียวใช่ไหม ไม่ใช่ว่าขีดไปหลายๆทางใช่ไหมเด็กๆโอ้นี่นะครับผมชุดของเด็กๆนะครับเหมือนเด็กดอยเลยนะครับเด็กดอย เด็กดอยออมเล็ตเคยฟังเพลงเด็กดอยใจดีไหม เอาลองให้ฟังเอาไหม
โอเค
Are you ready?
Yes.
โพอาแคเลาะมาฝะ อย่าให้ครูได้กี่
อะไร
ผะมีวิตามี ไม่ต้องกี่คอแพ้เคยฟังไหม
ไม่
ไม่เคยฟังเลยเหรอโอ้โห โพอาราเบิดมาฝาก นี่นะครับผมเด็กๆก็นั่งระบายสีอย่างใจจดใจจ่อนะครับผมมีสมาธิกันมากเลยนะครับ เป็นกิจกรรมที่ช่วยฝึกสมาธินะครับผมแล้วก็จินตนาการให้เด็กๆได้ดีเลยนะครับ
เฮ้ย
น้องเฌอเบ็ทชอบระบายสีไหมคะ
ค่ะ
โอ้แล้วพี่ออมเล็ตชอบระบายสีไหมครับ
ชอบระบายสีแล้วก็วาดรูป
ชอบอ๋อชอบศิลปะใช่ไหม
เฮ้ยจะชอบไปสีเขียวมาดู
โอ้ทั้งสองคนก็ชอบกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ RO แล้วก็น้องเฌอเบ็ทออมเล็ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย จุ๊บ โอ้ยออมเล็ตหน้าเหมือนตูดเลย <laughs> โอเคบ๊ายบายครับ
<laughs>
ตุ๊บตุ๊บ